โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้ครับผมก็จะเอาปืน เอ เอฟ นะครับมายิงมัมมี่นะคือตอนนี้ปืน เอ เอฟ มันเหลือแค่สองชั่วโมงไงนะครับผมเอาไปลง เอ ไอ เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไม่ดูนะครับเออก็เลยมันลงมัมมี่แม่งเลยนะครับข้อดีของปืนนี้ก็คือกระสุนมันจะไม่จำกัดนะครับแล้วก็ยิงโคตรแรงนะครับบอกเลยนะครับวันนี้เราจะเอาปืนนี้ไปยิงมัมมี่กันนะครับดูครับว่ามันจะมันขนาดไหนนะครับไปไปดูเลยครับโอเคมาครับตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับมาลองเล่นดูนะครับ เอฟ ซี กังฟูครับดีครับโอเคตอบแชทนะฮะตอบแชทนะตอบทุกคนนะครับผมบอกเลยนะครับใครทักมานี่ตอบทุกคนนะไม่ยิงนะฮะโอ้โหแล้วเป็นมัมมี่ด้วยขอปืนหน่อยดิ <laughs> เอฟ ซี กันก็อย่ายิงกันดิเฮ้ย <laughs> โอเคครับแตกครับหนึ่งโอ้เรียบร้อยฮะโดน เอฟ ซี ยิงเลยครับทุกคนตอนนี้นะครับไม่ไหวจริงๆครับคืออาถ่ายคลิปที่ไรก็เป็นมัมมี่ทุกทีครับอย่างชอบเลยนะฮะโอเคครับแตกครับเฮ้ยชึบชึบไปเพื่อนไปลุยลุยลุยสวยครับผมอีกตัวนึงเออเอาเลยครับต่อเนื่องครับต่อเนื่องข้างบนป้ายไม่มีนะเฮ้ยมีคนโดดนี่ไงเฮ้ยตกมาครับตกมาครับอย่างนี้โอ้ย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 โอเคครับแตกฮะโดดตามนี่ครับโดดตามนี่ครับรออะไรอ่ะเรียบร้อยครับบนป้ายมีตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะระเบิดตรงนี้นะปึ๊บโดนมาวะไม่โดนเหรอวะโหระเบิดแม่งตกใกล้ไปครับต้องไกลๆโอ้ยไม่ได้ว่ะทุกคนอุ้ยไอ้เชี่ยแม่งสองร้อยคิว <laughs> มีตรงนี้สามตัวใช่ไหมอีกหนึ่งตัวไปอยู่ไหนวะต้องล่าครับต้องล่าอีกหนึ่งตัวครับมาครับนี่ไงนี่ไงว่าแล้วต้องอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่เนียนครับไม่เนียนเอ่อผลป้ายอ้าวระเบิดไปกินตกวะตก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 เพื่อนไล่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 โอเคแตกครับมาดิมาดิเรามาดิมีเขาโดดขึ้นป้ายวะเราก็โดดตามมาดิครับรออะไรเฮ้ยมันไปละตามครับตามครับตามครับเราวิ่งเร็วอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับเฮ้ยแม่งยิงดักหน้าผมโอเคครับแตกฮะ <laughs> บอกเลยครับเราวิ่งเร็วครับเออยิงเราไม่ได้หรอกเราตามทันอยู่แล้วนะครับระดับนี้กังฟูบ้า what the เออแค่นี้ก็โดนด่า <laughs> อัดคลิปป่ะพี่ไม่ได้ถ่ายครับไม่ได้ครับไม่ได้ถ่ายครับอ่าบอกไปไม่ได้ถ่ายครับแต่จริงนั่งพูดอยู่หน้าไมค์นี่แหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว <laughs> โคตรเยอะเลยตรงนี้ เอาระเบิดไปกิน ตูม หลังมาปะเนี่ย ไม่มานะ เออ เอ้ย ตัวนี้หมดแล้ว ขึ้นบนเลยครับ เขาก็ซิปมาถามเลยเหรอ เอ่อ ทำคลิปครับ เปล่าครับ เออ เปล่าครับ เปล่าครับ ออกไปแล้วกันนะครับ เปล่าครับนะฮะ เขาจะคิดว่าเราถ่ายส่งแบรนด์เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยวะ ไม่รู้เหมือนกัน แบบบั๊กอะไรเงี้ย เรื่องอะไรคะ อ่า นี่ครับ เอฟ ซี วิกังฟูครับ สวัสดีครับผม โอเค เรามาเล่นหรือว่าเรามาตอบแชทเนี่ย ไหนวะ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ เออ เออ เพื่อนเดี๋ยวผมช่วยยิง อย่า F อย่า F อย่า F มันมี F ปะวะตัวเนี้ย ไม่รู้ครับ ยิงไปก่อนครับ เอาเพื่อน <laughs> โดนบอมตัวเองใช่ไหมเนี่ย เอ้าชิบหาย เอ้ย โอ้โห ผมแม่งไม่น่าไอ้นี่เลยวะ ไปโฟกัสเพื่อน โอ้โห แตกเลยครับ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวกระสุนเขาก็หมด ตามไป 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 ตามไปเพื่อน สวย โอเค หลังจากนี้ผมจะพยายามไม่ตายแล้วนะครับ สัญญากับทุกคนนะฮะ เกี่ยวก้อยนะ เกี่ยวก้อยนะครับ มา ไม่ได้ยิงมาสองตาแล้วเนี่ย นะครับ ตาแรกก็อะไรอะ เป็นมัมมี่ ตาสองก็ตอบแชทนะครับ ตาเนี้ยต้องยิงนะครับ บอกเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมาได้ปะ เสี่ยวเป็นมากเลย นี่ไงผมว่าละ อ้าวเรียบร้อยดีครับ เพื่อนแตก อยู่ทำไมล่ะครับ โอ้โห เพื่อน เดินเร็ว อย่าหยุดนิ่ง เรียบร้อยครับ เพื่อนแตกฮะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะทุกคน แป๊บนะครับ แป๊บนะครับ ข้างล่างก็มีเหรอวะ โคตรเยอะ โคตรเยอะเลยครับ นี่ขอ เอ จี บี ได้ปะอยากเล่น เอ จี บี มากเลยอ่ะ โอ้โห ตามติดเลย ตามติดชีวิตผมแล้วเนี่ย ตั้งไอวอลแม่งเลยนะครับ โอ้ยโอ้ย เอ้ย อย่า อ๋อ เรียบร้อย ไม่รอดว่ะทุกคน ข้างบนครับ อ่ะ เอาเลยไปกิน นะครับ ไม่โดนเหรอวะ เต็มเต็มตัวเลยนะ มันไม่โดนวะ เพื่อนขยับไปหน่อยเพื่อน ขยับไปหน่อยเพื่อน ด่วนๆเลยเพื่อน โอ้โห ต่อแถวขึ้นลิฟต์ครับตรงนี้ เรียบร้อย อย่างนี้เรียบร้อยปะ เออ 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 <laughs> แม่งคนเป็นโคตรเยอะครับเมื่อกี้ โดนแบบ ถ้ารอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเมื่อกี้ นะ คลิปนี้ก็จะถ่ายยังไงจะจบเลยนะครับ โอเค นะ เพื่อนบางคนแบบอยากดูคลิปยาวๆไง นะ คลิปนี้มันจะถ่ายนะครับ อยากได้มีดจังเลยอ่ะ เอามีดหมูมาให้เราหน่อยได้ไหม นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ จ้องจะเล็งแต่ผมมาเนี่ยอันตรายนะครับ มันลอยไปไหนแล้ววะ โอเค มาครับมาครับ รอบนี้ต้องไม่ตายครับรอบนี้ต้องไม่ตายครับอันนี้พูดจริงๆนะครับ เออ เพื่อนตั้งรับดีๆนะเพื่อนตอนนี้ผมไม่อยากตายแล้วนะครับ ไหนบอก no เอ จี บี นั่นน่ะดิมันยังเล่นอยู่แล้วเนี่ย เอ เอฟ ไม่ no ใช่ไหมโอเค เอ เอฟ ไม่ no ครับเล่นได้ครับ ผมจะไม่ห้าวแล้วนะครับเอออยู่นิ่งๆดีกว่านะครับ จัดไป ระวังตัวล่องหนมันมาเนี่ยผมระแวงมากเลย ถูกแล้วแม่งนี่ไงมาละพูดถึงแม่งก็มาเลยนะครับ ไปไหนแล้ววะ มาแล้วครับมาขึ้นมาแล้ว ไม่เห็นแบบปะนี่ไง ตายแล้วครับ เอ่อ ผีเป็ดครับผีเป็ด เข้าไปข้างในแล้วปะเออ ตกใจหมดครับ เพื่อนมันมีตามหลังมา ช่วยยิงอยู่ ช่วยยิงอยู่เพื่อน เออก็มาดิ ยิงบอมไหมครับยิงบอมไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเพื่อนเราเฮ้ย <laughs> มีตัวปะวะ โอเคเพื่อนวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา เร็วๆเข้าบนปลอดภัยอยู่ครับ วิ่งมาเล่นข้างบนเพื่อนวิ่งมาเล่นข้างบน เอออุ้ยอุ้ยมันมีบินได้มันมีบินได้ แม่งบักไปไหนแล้วก็ไม่รู้นั่น ข้างล่างมีไหมไม่มีนะครับ โอเคเราไม่ต้องไปเก็บกระสุนนะครับกระสุนเราไม่จำกัดนะ จะยิงทิ้งยิงขว้างไงก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวนะกระสุนไม่หมด โอ้ยหายไปไหนแล้ววะ มาดิ มาดิ ก็มาดิครับ ตอนแม่งยิงไม่ทันสี่รูอ่ะสี่รูแม่งแรงกว่า เรียบร้อยครับตายไปแล้วครับ สามสิบวิครับทุกคนไปเดินล่ามัมมี่เลยแล้วกันครับ ไม่รอแล้วนะครับรอเราไม่ได้เล่นนะครับ เออไอวอตั้ง ไอวอตั้งแล้วครับหนีนะครับรออะไรอ่ะ เฮ้ยมัมมี่ตามหลังเพื่อนชิบหาย โอเค โอเคครับไปครับจัดไปครับ มานี่ครับเจ็ดวิครับทุกคน เอาตัวนี้ก่อนเลย โอเค ก็มันก็แรงนะ แต่ผมยิงไม่ตายว่ะตัวเนี้ยเสียดายว่ะ นะครับ เออแต่ว่าความแรงอะไม่ใช่ความเกรียนของปืนนี้เว้ยนะครับความเกรียนมันคือกระสุนไม่จำกัดครับ ขอขึ้นก่อนเพื่อน โอเค เป็นไหมเนี่ยกูตอนเนี้ย นี่ไงผมว่าแล้วผมเป็นนะครับ ปึ๊บอ่าสวยเอ้าเวน โอเคครับขาหักครับ เอาตัวยืนฟรีก่อนเลยข้างบนลงมา นี่ไม่โดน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 ชิบหายเข้ามุมเลยเรียบร้อยครับ รอจังหวะดีๆครับ โอ้โหเพื่อนแม่งบังผมเมื่อกี้ไม่งั้นได้ละ ข้างบนลงมาดิเฮ้ยไปทำอะไรข้างบนเฮ้ย โอ้โห วิวิเด้งไปไหนอะลงมาเร็ว ไม่งั้นส่งแบนนะเพื่อน ลงมาเร็ว โอเคครับแตกครับ รอเขาลงมาแล้วกันรอ skill เรา cooldown เสร็จนะครับเฮ้ย เอ จี บี เอ จี บี เอ จี บี ห้องมันโนไม่ใช่หรอห้องมันโนไม่ใช่หรอคุณ แม่งสไลด์ไปไหนหรอวะนั่นล็อกดิเพื่อนล็อกดิล็อกที่ล็อกที่ล็อกที่ ล็อกมันทีดิ โอ้โหเพื่อนไม่ล็อกวะ เออตบตบได้ก็ยังดีครับแต่ว่าถ้าแบบมันล็อกผมก็ไม่ตายไง นะครับ แม่งอ้อมมานี่ละ ไป โอ้มันไปไหนแล้ววะนั่น <laughs> ห้องมันโนนะเพื่อน เออสวยตบตบเม่งมันนะครับตบเม่งไปเลยนะครับ เหลือตัวเดียวครับมันอยู่ไหนวะตัวนี้ ไปล่าครับล่าครับล่าครับ อยู่ไหนวะเพื่อน ข้างบนไม่มีนะครับ อยู่ไหนของมันวะเอ้ยข้างบนมีมีมีดิไม่มีได้ไงอะนี่ไง <laughs> โดดลื่นใช่ไหมเพื่อน เออสวยครับแต่ครับ โอเคครับยังไงคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย